อ่า โพดโพโมโมมาเตง ก็เหาะ ตัวใหญ่ พอดีได้สองหางมานี่ ทางทีมงานครับ
ตัวนี้นี่ยากไหมตัวนี้
เออหยาบแท้แล้ว เอามันเมื่อได้มันเมื่อได้ เอากลับทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน เอามื้อนี้ก็ยังอยู่ที่ป่านะออกมาหากินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะพ่อทองกะ ห้ามน้ำโหยมา น้ำโหยโยนนี่ แต่ว่าถ้าฝนฝนตกแห้งนี่มาไม่ได้นะทางเส้นนี้นะ ถ้าว่าฝนตกแห้งนี่น้ำสิลาดหมดแถวนี้ เพราะมันเป็นสายโหยนี่ ความโหยนี่มาเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวสิไปหากินอยู่ภาคหนองค้าพี่นะ ขอโทษเลย ปลายมากระบก มือมีถึงมัน มันจอบมันก็ เห็นอยู่ก็เหาะนะทุกคนเลยสูงนะ ยิ่งกับบันทึกดอกเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิ ลองสะเล่าเบิ่งนะ มีถือฉันทุกคนเลย ไปเสยมันสูงว่ะ โอ้ มีถือ <laughs> สูงเลย แล้วลองมียิงนะ พอแต่เฮอสัตว์ใหญ่แตะซินะ มันมีถือ เดี๋ยว เกมเครื่องก็เดินทางต่อนะ เฮ้ยสิไปทางนี้บัดนี้ จิไปเวียนเบิ่งหมูทางพี่ก็ ทางพี่ นี่ก็เหาะกัด มันกัดกินนะ นี่เปิดมัน กระบก ก็เหาะหากินตามกงมันกระบกทุกคนเลย คันได้ปืนล่มใช่ปะได้ดอกมันเนี่ยกัดกองปูน โอ้สูงมากสูงนะ มาเลิกมันยิงกับบัทึนะ ปุ๊มันอยู่แต่ละกก ค่อยก็เห็นอยู่ได้กับเหาะนะไปนะ คือว่าละยิงมันไปถือทุกคน ซ้ำไม่ได้ยัดลูก เดี๋ยวไปหาเบิ่งอันทางไปก้านมันนะก็เห็นหอยไก่หลายหลายมันคือหมูมาดุดแถวนั้นเห็นแล้วก็เหาะนะทุกคนอยู่เทิงพุ่นนะซึ่งนี่แหละสูงเลยโอ้กินมากบก สามบาทแล้วทุกคนจริงก็เหาะตัวนึงไม่ได้หน้าห่างก็ขาดหอยตะแลนอยู่เขินนะปี๊บจำไม่ได้ยัดลูกไปเสยก็เหาะตัวนึงยิงสามบาทพูดเร็วปืนนี่ซ้ำนี้บ่เด้เห็นแต่ห่างมั้ยพวกหน้าห่างมันไปเรียกก็เหาะนะสามบาทแล้วยิงอยู่นี่นะกระโพดกระโพดบ่มานนะลีนี่ควันกับตัวโตดอยู่พี่น้องพีบไปลุยต่อผลเร็วฟาดสามบาทจะไปถึงก็เหาะตัวหนึ่งก็ได้แต่ห่างมันปี๊บมันก็ไม่ได้กินไปแล้วมันเป็นปืนหาเลาะเบิ่งตรงก็ก็เหาะก็น่าจะมีนะเพราะเห็นดุอยู่พี่น้องสี่ห้าโตก็ได้มาทางนี้นะป๊บมันเลยสัตว์ใหญ่เสียแถวนี้นะโอ้ปากนี่มีไหมอยู่ได้นี่นะนี่สามซอกเลยตัวนี้นะนี่ฝนห้ำเลยนี่ดุดไปพูที่ค่อยสิช้อนเบิ่งทุกคนนี่ช้อนเบิ่งหมูนี่ก็ตรงนี้ไม่ค่อยเคยได้หมูนะแต่สิช้อนเบิ่งก่อนนะไปแบบเงียบๆทุกคนเลย อ่ะเมยแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวหาอาบน้ำก่อนมาเลย อันลัดหมูมีพบมา หาอาบน้ำเย็นๆก่อน น้ำโตนถึนๆ โอ้ย เมยเลยทุกคนเลย อ้าว พิลึกดีมันนี่ หากินแก้นบ่ได้เลย ใส่ไปเลยสมอยสมอยเลย ซับไม่ได้ยัดทุกคนเลย อ้าวตู้ มีแห้งอาบน้ำนะย่างแต่เว้นนี่ ย่างแต่บ่ายโมงนี่ก็ขำนะนะเว้นก็ แดงนี่ละ นี่ก็ มาฮอตบอลแล้วนะ พอดีว่าเมื่อนี้นี่ <laughs> ปะทองยอมนะพ่อพี่น้องไอ้สามรอบนะนกตัวนึงก็บ่ตาย
ป่งคือป่งเชียว
<laughs> มื่อนี้แห้งกระเต็กบ้านนี่จนแดงมันนะ
อาจจะเด้ง ทำงานบ่ได้ยังเลย
ทอมันละมีฤทธิ์ออบานนี่
คึมคึมบ่
เออ หยุดหยุดหยุดไม่ได้จักบาทโอ้จ้ะ เข้ามาฮอตบอลเลยกะทางทีมงานก็มา เขาจะทำได้มาก่อนหมู่เลย คำสอนหักมากค่อยมาฮอดถึงแต่ละค่อยไม่ต้องเลย แต่ว่าแต่ทำเพิ่นนิดนึงเข้าทำ
เขาหาก็มา
อันนี้บ่าวคำสอนไม่ได้กระเหาะตัวนึงนะนี่ กระเหาะบ่าวคำสอนนี่นะส่วนค่อยนะปีนกระปาดไว้นั่นนี่
มาแต่กระปาดเนาะ
โยปีนกระปาดไว้พ่อแม่พี่น้อง เนาะนี่
อย่างพ่อยังจ้อยคือกระปาดได้นี่ใช่นี่
โยปีนกระปาดไว้มันตาย
กินกระปาดลายได้พี่น้องเว้ย
มันสี่เลย ยามันหนาวมันเผลอทิ่มหลังนะ พอดีอันยังแต่ประเภทเพิ่น
ของแซ่บ
ประเภทนี้ขึ้นด่านคอยเห็นห้อยเพิ่นขึ้นไปกู พอยังประเภท
โอ้ พออยู่ตัวเยอะกะ มันพอผู้เจ้านั้นมีพอ มันแลนทึ่นๆๆไป
แบบ แบบเดียวโลดเนาะ
สองรอบ
อ๋อ อ่ะเคยจะได้ละเคยจะทันโตละ
เคยจะทันแล้วเนาะเด้ทันอยู่ตัวนึงนี่
แต่แต่ห่างมันนี่ก็
ทันทันตัวน้อย
วันนี้ได้สองห่างนะ นี่ พอดีได้สองห่างวันนี้ ทางทีมงานครับ
ตัวนี้นี่ยากไหมตัวนี้
เออหยาบแท้ อ่ะตัดภาพมา ตอนเช้าพี่วันนี้พ่อแม่พี่น้อง เมื่อคืนนี้เมยแห้งโพดพอทองนอนเมื่อคืนนี้นะ มากะเขาให้อยู่ให้กินพอทองก็ไม่ได้สนเพิ่นเลยนะ กินข้าวก็ไม่นอนเลยเมื่อคืนนี้ ไม่ได้ไปการเพิ่นเลย เพราะว่าเมื่อวานนี้อยากมืดมือเลย อ่ะ ตัดภาพมาตอนเช้าก็แม่นออกไปหากินดีก่อน ไปหาเลาะเบิ่ง กระหอกก่อนนะ สิพ่อ มีเฮอ หมอยอีกบ่ มาพบของทุกคนนะ นี่ ควันโตเชฟอัน หากสิมานทุกคนเลย อ่า โพดโพมะม่วงมาเตง กระหอก ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวเลาะมันก็เหาะ ต่ออีก พอได้อัน มีลุ้นเลย ก็เหาะมันก็พอมีอยู่ดอก ไม่ไม่ทุกคน ดูหากิน หมูนะ แต่ว่า ข้อยยิงก็เหาะนะทุกคนเลย ชู หมูเม็ดอ่อนทุกคนเลย ไม่อยู่นะ หมูตัวค่อยยิงอัน เห็นเมื่อวานนี้แหละนี่ อันนี้ ดู ใหญ่แต่หมูตัวนี้นะหมูตัวเดียว แต่ว่าเขายิงก็เหาะทุกคนเลย แล้วแหละ คือติดินไปแล้ว มาไกลเติบนะ มิดสมอยอยู่ บ่พบหยัง เดี๋ยวสิลัดออกไปทางเส้นนะ หาเลาะจอบบังกะเหาะจอบบังนก โอ้ยทุกคน กะเหาะ ตายแล้ว อัน เอาเลาะกระบอนก่อน ยิงกระเหาะสองบาททุกคน พอดีได้ตัวหนึ่ง เห็นกระเหาะสี่ห้าตัว ยิงไปถึงมัน โอ้บ้า ควันโตดพี่น้อง ตกเลย ซึ่งนี้ เรียบร้อย นี่ นี่ นกตรงโคก มาแล้ว อะไรตัวหนึ่ง เมื่อจบแล้วใช่ไหม ยิ่งไม่ถึงมันปืนกัน มันปุ้งแล้วมันปุ้งปุ้งกลางเคิงละ ไม่ได้ซัดเจอสามบาทตัวหนึ่งสองบาทสามบาท เมื่อวานนี้สี่ กลางเว้นกับไข่นะ เบิ่งแดดมันแพนไปหน่อยแต่ว่ากระปาดยังไข่เซยนี่ ปลาอันนี้แหละปลาเอิมไข่อยู่นี่ ปลาทองมาฮอตบอดแล้วไปดิ พาเมยเลยพี่น้อง โผล่โผล่แล้วนี่ มาเห็นแต่บ้าคำสอน เขาทันมาบ่
ย่างก็กหากะมาคือนี่มากอาบน้ำซักเชื่อหนาวหอนเมยละ
เออ หนาวบ่
ไม่ได้เปลือกก็ได้
เออ
ได้ ยิ่งนะบัดหนึ่งนกนกตัวหนึ่งน้อยตัวนึงนะ
พอเสร็จแล้วแหละเป่งทำไมเป่งทำไมเฮ้ยนี่
ป่องป่องก็ได้
หาได้กินอยู่ดอกมันนี่เสือ
เสื้อโหดเนี่ย
พระนะ ได้สองแต้มเลยนะนี่ นก อันนี้ก็เหาะนี่ ก็เหาะนี่ก็บาทเดียวเลยก็เหาะ
ไม่รู้ เป็นชดบ่
เออ แน่จะโหถือโหสิ ดาดเอาแล้วก็ <laughs> แล้วแม่พี่น้องเอ้ยมันเครื่องมือเฮามันมีได้เลืองละ ถ้าไปหาเฮ็ดใหม่เพื่อแหละจะว่าพอได้กิน มันนี่ก็สองสามบาทได้แต่ตัวหนึ่ง ตัวที่สองก็อันนี้แหละต่ำๆนึงได้ยิ่งได้ฟาดเจอโต๊ะแล้วนี่ ไปเมื่อวานนี้เบิ่ง เมื่อวานนี้สี่ สี่บาทไม่ได้ตัววานนี่นะ แล้วก็เมื่อนี้ก็ สองบาทสามบาทได้สองโต๊ะมื้อนี้อันนี้มันต่ำเลยอันต่ำๆจำใช่ตัวเบิดจังใดมันนะ มันปรุงพ่อแม่พี่น้องมันปรุงมันฟาดไปเลยก็บิดทื่อ แล้ว อ่ะสรุปรวมๆก็ได้แต่สองตัวบางคำสอนกันยังทันได้เผื่อเพิ่นได้ก็เล่นตัวนึงบ่ ถ้า
เล่นน้อยตัวหนึ่ง
เบิ่งสองคนนะมาสิได้เผื่อ เมื่อตั้งตัวใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย เอาแต่ทำเฮามาเลย
มันจะมีคนน้อยๆแหลมอยู่นี่แดง
บอกคำสอน เจ้าเพื่ออัน เอาไก่เขามาปล่อยแต่เก่าพไป
เออค่อยว่าอยู่แต่ไก่ป่าว่าแม่นแบบนี้นะนี่ปกติมันแบบนี้ไก่ป่าตรงคอมันนี่
ก่อนยังมีไก่ป่าเขาเจ้าหาบไก่มาแต่บ้านพระผู้ผู้ได้ไก่เขาไปนะ
นี่เป็นดำไหม บ่ทำเอาไก่บ้านมาได้นี่บ่แม่นไก่ป่าได้บ่ทำนี่
ใหญ่เติบเนาะ
อืม
มาถะไปทำเพิ่นมันนั่นมันนี่
มันเนี่ยก็ยาหน้าหมานเลย
มันเต็มค่าเนี่ยนั่นมันนี่นะ
เต็มขาเนี่ยโลดมัน
เออ ได้สี่แต้มแล้วยังประเภททันมา เนาะ
มันต้องแต่งเนาะบอก ตรงเลงจะคือใหญ่อยู่เนาะต้องแต่งอยู่คือน้อย
เอาไงแต่ประเภทออกมาต้องแต่งมันไม่ใช่เบ้อละมาต้องแต่งนี่
โอ้เจ้า หากเห็นเมื่อนี้ได้จีได้จ้ะโคตรเลย
มามือที่บิด
เออ
มามือที่บิดคอยกับอะไร มือที่สองอะไรเนี่ยมือที่สามจะม้อยโหลด
เอานี่หมานเนาะ
อืม
มามือแรกก็ได้โลด มือสองก็ได้ มือสามก็ได้ <laughs> ได้กูมือเอาเนาะ
เดี๋ยวมื้อนี้นี่ อาจสิต้มไก่กินนะทุกคนโซนกระเหาะนี่สีโคไว้ ไปหายิงกระเหาะสดๆมือเนาะ
แล้ว มันมีเห็นตัวมันกินมากมายเนาะก็เหาะก็
เห็นแล้ว
ยามนี้นะ
ยามนี้นะไปเลยมัน
มัน ไปมันไต่ไปแต่สิคือ
มันใต้แล้วก็สลาดปูหรือแม้และเพิ่นและนั่นนะ
เออ ว่ามีมีเห็นตัวมันกินมาไหม ปัดอันไปแถว ทางผู้ทาง เมืองนอกผัดอันนั้นเลย กินมากมายได้ ไต่เยอะๆเฮานี่มื้อเสาร์นะ
มามาไม้เขาไล่
บ่มาไหมมีหลายมาไหมนะว่ามีมีมาไหมแล้วไปนั่งอยู่หั่นนะ
มันมีมันมันไม่มีแนวกินหัวฟูนะ
อืม
มันจะเป็นน้ำแบบเดินหาในกินยาก
นี่
น้ำอ้อมเด็ด
ว่าสุดท้ายมาแต่ก็เหาะตัวหนึงสามรอบแล้วมาป้านี่ หากระต่ายเนี่ยนี่ ก็โพดก็โพดแล้ว
มันแม่นอยู่ละพันทอง
ว้าวว้าวมีเห็นก็ฟาดเสือซัดเสือซัดเสือ
บ่ได้ ในพานสัตว์ใหญ่แนวนั้นใด บ่ค่อยเขาบ่ได้สัตว์ใหญ่อีหลีนั่นแล้วจะได้ตัวน้อยนั่น คันได้ก็ได้ใหญ่โลด
ที่ ที่จริงก็ยิงอยู่มันมียิงอะ
บ่ยิงกะมันมันแน่ต่างแล้วเห็นตัวใหญ่โอ้คักได้
เออ ตัวใหญ่เอาคัก
มั่นใจโลด
ตัวน้อยปันยิ่งเล่นซื่อบ่ถือ
นุ่มมือแท้ยิงกันไง
เออ
ตัวน้อยมันหายย่ามันบ่ถือยิงอะไรก็บ่ถือแล้วเฮ้ยมันบ่ถือไงมันน้อยโพด
ฮะโหแล้วแล้วให้ตาถามเพิ่นต้มสู่กินนะมันนี่
เกี่ยวหลุดเกี่ยวหลุด
ตาถามจะเฮ็ดกินขนาดแต่ละเธอนะ
เกี่ยวหลุด
เพิ่นมักเฮ็ดกินได้แต่ถามได้ ไปตามมาน้ำโย
เพิ่นเป็นมือเซฟเด้
อ่า
เราเซฟ
สบาย
ผ่านขนาดนั้นถึงแล้ว
ซ้ำสินั่งกินนะ
นั่งกินนอนกินตลอด
นั่งกินนอนกิน
สามสี่นังกิโล งอมะพร้าวเพื่อเอามา
อ่ะถ้ากินข้าวข้าวซ้อน
พี่ยังมึงคอยคอยตาลุกจุกชุ่งละ
เออว่าเรื่องตาทุกคนเลยโอ้ โพดโผล่นี่เนาะ
จอยแห้งเลยยอมรับเลย
มาป้านี่ เออ
จอยแห้งเลยยอมรับเลยละ
เออ กลับแล้วนะใหม่ๆเนี่ย
ลึกปลีแต่ยอมรับเจ้าของเบิ่งเจ้าของจอยละอืม
ฮะอันนี้ต้มไก่ให้น้องกินข้าวกินข้าวเช้านะแต่ว่าสิบสองโมงก็จะบ่ายโมงอีกแหละ พอดีอัน ไก่แต่ทำเพิ่นได้ตัวหนึงนะ เอามันเบิดได้มันเบิดได้
มันหมดได้มันหมดละคำเราไม่ได้กินคือเขาว่าคลั่มเห็นบ่
อ๋อคำมันเหลือก็ห่อใส่ถุง
โมสโลละ
ผู้ค่ายจำเขาเฮ็ด
แห้งคักโลด
เอออยู่เทิงที่หินพี่ มงอันทางลงอันทำมันเด้ ค่อยลงไปแล้วค่อยขึ้นแด่นะมื้อแรกมาหันฝันโลด
เออ เอามาทุกคนกินข้าวต้มไก่ไหม นี่ ต้มไก่แซ่บๆขออนุญาตบัดคำนะโทยสึมีแซ่บนั่นแหละดำๆหน่อยนึง โอ้ย โอ้ตัว ชิมมันก่อน เขาว่าแซ่บว่ะเขาก็แซ่บคือกันนี่
ใช่จึงเข้าว่ะ
อืม ไปกินน้ำตาทำนั่นเนี่ย เพิ่นหมานไหม ค่อยๆคำสอนอยู่ค่อยหมาน
เห็นบ่าวทองไม้จมบ่เมื่อยเห็นดอกมันซอกไก่มาต้มเพิ่นกินเดี๋ยวมีแห้งว่ะ
มาโทป่าเลยบ่ได้กินไง บ่มานหรอก ไก่ก็กินผ้าเดียวกินรอบจอบแจ๊บ เดี๋ยวเสื้อถุงยางมือเอาทุกคนเลย แต่ทำเฮ็ดแซ่บ สุดยอดจนกินจนอิ่ม เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวจนกินมีเมิด
อืม แซ่บอยู่
ยอดจนกินมีเมิดวันนั้น
แซ่บคือสิบ่เบิดเท่าไหร่
ตักเสื้อถุงยางอันเมื่อเสื้อเมื่อกินอยู่บ้าน หลายแต่ได้
นี่นี่กับพริกไปเนาะ นี่เห็นอยู่ได้นะเห็นถ่ายถ่ายเธออยู่เห็น
ต้มไก่ใส่ใบมะขาม เอามากินอยู่บ้านพู้นแหล้วฉันก็ ทะละฮอดได้ จะเยอะมทางนะ
กินน้อยเนาะทางที่ส่งมาเอามากิน
โย บ่ได้ในนึงก็ได้ในนึงอยู่เฮ้ย
มันคือบิเซน
เด้ออันนั้น
เอออยู่ที่เห็นมาจะไปหาเห็ดได้
หลายเติบนะ ต้มไก่อะ อันนี้บ่เนี่ยปั่นนะเพชร
โยเท่านั้นแหละ
โอ้
เจ้า เจ้าทำมีเอาเจ้าหาไรมัน
เอาเอาก้อนเถอะกะหน่อยนึง ก็เหาะตัวนึงละเสมี
เข้ามาช่วย เอามันแล้วเนาะ เบิ้ง
นั่นนี่
เอาก่อน
ก็เหาะตัวหนึ่ง <laughs>
อายบ่ อาย
ม่านอันนี้ทุกคนเลยแต่ว่ายังมีแนวกินต้มไก่เลยนะเอา <laughs> อ่ะพากันเดินทางเมื่อก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง มารอบนี้นี่ปู้ยยอม พอดีสัตว์ไปทะเลบาทก็บ่ได้หยัง เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าเพื่อละจังพากันขึ้นมาหาอยู่หากินดีเมื่อพักผ่อนเฮ็ดเวเฮ็ดงานคือเก่าก่อน เดี๋ยวพบกันในวิดีโอหน้าเพื่อละขอมขอบใจหลาย